เมื่อกี้หนูให้ไปพันหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอพี่
มันไม่ชอบก้อน ผมชอบไหม
เมื่อกี้หนูให้ไปพันหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอพี่
ก็ตอนที่ตอนตอนเขาเดินมาเขาจะไม่ได้พูดอะไรมากเขาแค่มาถามพอเหมือนแบบพอเรายกโทรศัพท์ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เดินกลับไป พอเราวางโทรศัพท์เหมือนก็เดินกลับมาใหม่ตัวเล็กๆบางๆตำรวจหุ่นนี้เหรอส่วนมากตำรวจจะหุ่นอ้วน
อืมแล้วเขาตัดผมไหมอ่ะ
เขาใส่หมวกมาค่ะผมก็น่าจะกินเกียร์แต่มันเรามองไม่ชัดอะค่ะเขาใส่หมวกแต่รอบแรกเขามาเขาไม่ได้ใส่แมสแต่รอบสองเขาใส่แมส สติ๊กเกอร์ แล้วเขาถามว่าอ้าวเจ้าของเขาไม่ได้บอกไว้เหรอเราไม่ได้บอกค่ะพี่ มันไม่มีสติ๊กเกอร์ไงผมก็เลยเออใส่ว่าสติ๊กเกอร์อะไร เขาเดินมา มีผู้ชายเดินมาแล้วเขาก็มาถามว่า ขอเก็บ เก็บมาเก็บตังค์ มาเก็บตังค่าสติกเกอร์แต่หนูก็ถามเขาว่าสติกเกอร์อะไรเพราะหนูไม่รู้แล้วที่แผงหนูก็ไม่มีสติกเกอร์ หนูก็เลยให้เขาอะโทรถามเจ้าของแผงเองเพราะหนูเป็นลูกจ้างค่ะ เขาก็โทรแล้วเขาก็เดินกลับไปเอาโทรศัพท์แล้วก็กลับมาให้หนูคุยโทรศัพท์เขาก็ ให้หนูคุยกับเจ้าของแผงเจ้าของแผงก็บอกว่าให้จ่ายเขาไปไม่รู้ว่าพันหรือว่าพันสอง แต่หนูก็จ่ายไปแค่พันเดียวค่ะแล้วเขาก็เดินไปแต่ตอนมารอบแรกเขาไม่ได้ใส่แมส พอ รอบสองเขาเดินกลับมาอีก เขาเหมือนแบบว่า มาเก็บตังค์หนูก็เลยถามเขาว่า ค่าอะไรอะพี่เมื่อกี้หนูก็ให้ไปพันนึงแล้วเขาบอกว่าเขาให้มาเก็บเพิ่ม หนูก็ถามว่าเท่าไหร่พี่เขาก็ เขาก็ไม่นี้เขาไม่บอกว่าเท่าไหร่แต่เขาอะเดินกลับไปที่รถแล้วหนูก็โทรหาเจ้าของแผงว่าพี่เขาเดินมาเก็บหวยค่าเขาก็เขาเดินกลับมาเก็บตังค์เพิ่ม ต้องให้เขาอีกเท่าไหร่พี่เจ้าของแผงบอกสงสัยมาเอาอีกห้าร้อยแล้วมั้งให้เขาไปแล้วเขาก็เดิน เขาก็เดินกลับมาเก็บไปอีกห้าร้อยแล้วเขาก็ไปค่ะ
แล้วที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาเนี่ยมีคนมาเก็บแบบนี้ไหม
น่าจะมีนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีพี่เขาก็คงไม่ให้จ่ายอะค่ะเขาตอนแรกเขามีสติกเกอร์แต่หนูไม่เห็นว่าเป็นสติกเกอร์อะไร
หมายความว่าตัวเองขายมากี่งวดครับ
หนูเพิ่งขายสองงวดค่ะ
เป็นลูกจ้างครับ
เป็นลูกจ้างค่ะ ซึ่งมาก็คือไม่มีไม่มีสติกเกอร์ เพราะว่ามันเหมือนน้องที่ที่มาขายก่อนเขาบอกว่ามีคนมาบอกให้ดึงสติกเกอร์ออก แล้วก็บอกว่าเหมือนแบบไม่ได้ไม่ต้องจ่ายแล้ว แต่ก็ยังงงว่าทำไมยังมาเก็บ